สุดยอดซีรีส์วายพีเรียดกำลังจะเผยแพร่ ประกาศเปิดรอบปฐมทัศน์ของซีรีส์ อสงไขย Interminable โดย Idol Factory พร้อมเชิญชวนแฟนๆ มาร่วมชมตอนแรกในวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนี้ แต่ที่น่าสนใจคือคู่ฮอตของซีรีส์นี้ บิลลี่ภัทรชนน อ่อนสะอาด และเบ้บธนทัต พรรวิริยกุล จะนำเสนอเรื่องราวรักเร้นลับที่ข้ามขอบเขตเวลาโดย บิลลี่ทำบทบาท คุณใหญ่ และเบ้บทำบทบาท แก้วตา ในการแสดงที่น่าติดตามมาก เปิดจำหน่ายบัตรในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiTicketMajor ดอท คอม สแลช มีราคาต่างๆ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท และ แปดร้อย บาท พร้อมเสนอราคาพิเศษ หนึ่งพัน บาท สำหรับบัตรประเภทพิเศษ และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นที่พูดถึงซีรีส์นี้ไม่เพียงแต่มีเรื่องราวที่น่าติดตามแต่ยังมีโชว์พิเศษจากคู่ฮอต บิลลี่เบ้บ ที่จะทำให้แฟนๆยิ้มไม่หุบแน่นอน จับจองบัตรไว้ก่อนเพื่อไม่พลาดโอกาสที่จะได้ชมซีรีส์และโชว์พิเศษที่สุดเซอร์ไพรส์ ติดตามข่าวสารและอัปเดตล่าสุดได้ที่ Interminable ที เอช ในโซเชียลมีเดีย อสงไขย Interminable ที เอช บิล หนึ่ง ไว พี เอ็น บี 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 บิลลี่เบบิลลี่เบ้ คุณคิดว่าความรักจะคงอยู่ตราบกาลหรือไม่มาเติมเต็มความรู้สึกกับเรื่องราวรักที่ล้ำลึก และน่าติดตามของ อสงไขย Interminable ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Workpoint และดูออนไลน์เวอร์ชันครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีบนแอป iQIYI และเว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ไอ คิว ดอท คอม